นี่คลุกเคล้าโคเล่โคเล่คนเข้ากันเลย สบายดีท่านผู้ชมทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคลิปนี้เฮาสิพาทุกคนมาเฮ็ดอ่าเมนูก้อยก้อยเห็ดบดอ่อนพี่น้องโชคดีเลยนี่ไปไปตลาดมาเลยเห็นนี่ล้างมาเรียบร้อยเลยพี่น้องนี่เห็นดอกใหญ่ๆนี่มันอ่อนเลยพี่น้องเนี่ยเห็ดบดอ่อนอันนี้เฮาล้างไว้เนาะสิซุปสิก้อยใส่ผักติ้วมื้อนี้หรือว่าซุปมันแหละนี่แหละเห็ดอยู่บ่อนเก่าพี่น้องสร้างเพิ่นกำลังเทคานนี่แหละกำลังเริ่มสิเทคานเฮ็ดแบบคานไว้สิเทคานนะบ่อนเฮาถ่ายคลิปกันนี่แหละนี่เอาเนี่ยผ้าเลทมาวางไว้เฮ็ดบ่อนเฮ็ดคลิปเฮาพี่น้องเองเรียบร้อยนี่ไอ้ก้อยเห็ดบดอ่อนเฮามื้อนี้ผักเฮาสิแบบแปลกๆนะพี่น้องมันพริกเฮาก็เอาไปจี่เผาไฟซะก่อนแล้วก็ได้มะระขี้นกมาอุ้ยจ้ามันได้มะระขี้นกมาเอาไปหมกเถ้าพี่น้องแล้วก็ผักสะเดาผักสะเดาก็เอาไปย่างไฟแล้วก็แบบสดนี่ปลาดุกใหญ่เฮาดำคือเลย <laughs> แซ่บเลยนอนไปกินโลดพี่น้องสวยเลยแซ่บคือเก่าผักนี้มีแต่เมนูขมๆพี่น้องเอ้ยเอาคือเก่าข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยคัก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 ก้อยเห็ดบดอ่อนใส่ใส่ผักติ้วเด้อพี่น้องคำแรกแหกมันคำเสนอเบิ่งเบิ่งอืมอ่ะอืมอือหือสุดยอดอืม อืม พริกจี อื้อหือ โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้องมันหอม ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ เอาไปหมกเถ้า มันหอมแซ่บ คุยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ แซ่บเลย ก้อยเห็ดนี่แซ่บคัก มันหอมพี่น้องเอ้ย อืม อืม วางไว้แถวขอบๆข้างๆเนาะ <laughs> บ่ได้เอาแนวใส่มา อืม ปิ้งปลานี่แซ่บอีหลีแซ่บ ปลาดุกนา โอ้มีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสุดยอด อืม ยุบใส่แล้ว กินเบิดหัว อืม อืม ผักติ้วพี่น้องเอ้ย นี่ม้วนใส่กันโลดยุบใส่กันโลดคัก อืม อื้อหือ โอ้ ผักกระเดานี่เอาไปย่างมันจะเหนียวเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันแซ่บมันหอม อืม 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 น้ำแตกกระจาย <laughs> อย่ามัน บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง อือหือ คักคัก โอ้โห ผักติ้ว มึง อันนี้สดอันนี้ บริยาก คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ซุปเห็ดบด ก้อยเห็ดบดเฮา นี่ คำใหญ่ๆเลย อืม คักคัก อืม อืม เบิ่งโอ้ โอ้ ลืมเอา ลืมเอาบ่วงมาพี่น้องลืมเอาช้อนมา อืม มาสดก้อยเห็ดบด โอ้โหพี่น้องเอ้ย คำเขาน้อยลงน้อยลง มันเริ่มสิอิ่มมาแล้วมันลอยลงพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บแห้งปลาดุกหน่อยฮะเนี่ย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องกระจันคลิปนี้ครับก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งคลิปของเราช่องของเราไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า